เติมพลังก่อน กายกินเยอะๆ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไกลนะ ถึงเดินไม่ถึงนะ
โอ้โหแต่งตัวเตรียมพร้อมมาเลย
แต่งตัวเตรียมพร้อมกันแล้ว จะไปเล่นน้ำกันค่ะทุกคน ตอนนี้เติมพลังก่อน
ถ้าคนหนูกันเนี่ย
ลืมผ้าขนหนู อ่ะ
ในรถมีในรถมี
มีปะ
มีผืนหนึ่งเห็นอยู่ตรงกลาง
กายกินเยอะๆ เออ ไม่ทันไกลแล้วไปกินแล้ว เราจะไปขึ้นน้ำตกเอราวัณกันค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ถึงชั้นไหน ไกลได้กี่ชั้น
สิบแปดชั้น
เออเขามีแค่เจ็ดชั้น
เจ็ด
ไกด์จะขึ้นได้ถึงชั้นไหน
เจ็ด
เจ็ดชั้นเลยเหรอโอ้ย เจ็ดชั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะขึ้นได้ถึงกี่ชั้น เราต้องเดินขึ้นไป ตรงนี้ก็แวะกินข้าว กันก่อน เราจะไปไหนกันเนี่ยทุกคน เราจะไปน้ำตกเอราวัณนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงด่านตรวจ คิว อาร์ Code แล้วนะคะ นี่ เตรียมพร้อม
ขอบคุณครับ
แล้วก็สมุด เดี๋ยวเขาจะเซ็นฉลามให้ อ่า
ก็เดินไปใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราต้องเดินไปจ้า แต่ตอนเนี้ย เราต้องหาที่จอดรถก่อนนะคะ เพราะว่า คนเยอะมาก ไหนหน้าไหนกายต้องดูด้วยนะ เดี๋ยวพี่เขาจะเซ็นหน้าที่เรามาวันนี้ น้ำตกเอราวัณนะคะ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าไกด์กายจะเดินถึงชั้นไหน
ไม่รู้ว่า
ฮะ
น้ำตกเอราวัณอยู่ไหน
อยู่อยู่ตรงไหนอะลองดูซิในสมุดอะ ช่วยกันดูสิอยู่ไหน เดี๋ยวเขาจะเซ็นรูปปลาฉลามให้เรา
น้ำตกเอราวัณไม่เห็นน่ะ
อ้าว
ต้องนั่งรถขึ้นไป
เดี๋ยวพี่เขาก็หาเองแหละ คนเยอะมากเลย ไปกันเลย เราจะพาเด็กๆไปปล่อยในป่า เฮ้ย พร้อมหรือยัง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
ได้รถแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราเดิน
โอ้ย
เดินเข้าไปนะคะ
อยากได้รถแบบเนี้ย
อู้อยากได้รถอย่างนี้เหรอคะ
ผลนี้ด้วยแหละ
ขนรถได้ด้วยเหรอ รถบ้าน จุดบริการนักท่องเที่ยว <laughs> อยากได้ปลาฉลาม
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวดูพี่เขาเซ็นนะ โอ้เป็นไง ขอบคุณครับ
ห้องอะไรวะ น้ำเหรอ
ห้องน้ำ
ฮะ
ไปดูไหม เข้าไปดูก่อน เข้าไป นี่ไง อ่ะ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  พาเด็กมาปล่อย อ่ะอ่ะ
ดิเร็วดิ ไปเราดูเลย ไอ้ขา แล้วไปที่ไหนกันเหนื่อยแล้ว
เอาชั้นไหน
ไปเถอะเดินเดินแค่ไหนก็ไปแค่นั้นอยากไปชั้นไหนอ่ะ
ไกด์เอาชั้นไหน สี่เหรอ
เรื่องสี่อ่ะมีไรเดอร์ได้แล้วแต่แต่ลืมอะไรมาเนี่ยที่
มีสไลเดอร์ใช่ไหม อ๋อ ลืมชูชีพไปเอาไหม เดี๋ยวรอตรงนี้เก่งวิ่งไปเอา <laughs> เดี๋ยวให้พ่อไปเอาชูชีพ
ด้วย
ลืมชูชีพ เอาเลเวลอะไร สี่นี่ไง ไหน อันไหนชี้หน่อย อ่า มีสไลเดอร์ เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายก็ได้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่นะคะทุกคน โอ้ย เราอยู่ในดงป่าไผ่ เด็กๆนำหน้าไปแล้ว เราต้องค่อยๆเดิน เก็บแรงไว้ก่อนฮะ เสียงไผ่ไง เหนื่อยยัง <laughs> เพิ่งเริ่มเดิน เหนื่อยแล้ว ชั้นไหน ชั้นไหน ชั้นไหนเมื่อกี้ดูมาชั้นไหน ชั้นสี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ได้ชั้นไหน
ก็มีป่าเยอะ
อ้าว <laughs> เมื่อกี้บอกจะชั้นเจ็ด
ฉันเจ็บมันไม่เลยนั่น
แค่ชั้นหนึ่งอะ เหรอ อ้าว ทำไม ทำไมชั้นหนึ่งอะ
หมดแรงแล้วเดิน
เมื่อกี้บอกชั้นเจ็ดเลย
ชั้นหนึ่งพอแล้วอ่ะ
ชั้นเจ็ดเลยเหรอทำไมชั้นเจ็ดเสียงเบาจัง
ไม่ถึงหรอก
ชั้นเจ็ดเสียงเบาเบา
ระวังลื่นนะเดินดีๆ อุ้ย
ชั้น
เขาวงพระจันทร์ ขึ้นแล้วเริ่มขึ้นเนินแล้ว
ซ้อมเดินก่อน ไม่ต้องไม่ต้อง เดินเร็วช้าๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวเหนื่อย
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ทางไม้
เรากำลังจะขึ้นเนินแล้ว แฮ่ สู้ๆ ขึ้นเนิน
พวกไอ้ที่ไป
ขึ้นเนินไกล <laughs> มันมีไปอีกไปอีกหน่อยนึง มันยังไม่สวยเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็ เดินมาถึงน้ำตกชั้นที่สอง นะคะอู้ ปลาเพียบเลย ไม่เอาไม่เอา คนเยอะเราต้องไปอีก ชั้นบนบนอ่ะ เยอะกว่านี้อีกปลา ชั้นสองก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ชั้นสองก็สวยแล้วเนี่ยแต่คนเยอะไง ใช่ ไปอีกไปอีกเราต้องไปอีกเรายังไหวอยู่ เราตั้งเป้าชั้นสี่นะคะ ชั้นสองผ่านไป สู้ๆ ไหนดู
มีทุกป่า
มีทุกพิวปลาแล้วน่ะ ไปเหอะในรูปมันไม่มี
เดินขึ้นไปเดี๋ยวพาไปดู ไป
ปลาเพียบ ชั้นสามแล้ว อ่าอันนี้ชั้นไหนเนี่ย เก่งในน้ำตกชั้นอะไร ชั้นสามหรอสวยอ่ะ
แล้วเขาเขาไม่มีแฟน เด็กด้วย
อ๋อเราไปทางลัดเหรอ เราไปชั้นสี่ ไปชั้นสี่เลยเหรอ โอ้ my god เรามาทางผิดปะเนี่ย Let's go เส้นทางสู่ธรรมชาติ ป่าดิบ โอ้ my god โอ้ my god ชิดขวา ชิดขวา แวะจุดชมวิวก่อน เฮ้ย เฮ้ย จุดชมวิว ชั้นสี่ ไหนดูหน้าดิ ไหวไหม ชั้นไหน
สอง
ชั้นสองไม่ใช่ ไกด์ไกด์จะไปชั้นไหน
สอง
แค่สองพอเหรอ เมื่อกี้ได้บอกชั้นเจ็ด มันเป็นยังไง ต้องพาเพื่อนไปดูน้ำตกสิ
สองสอง
เอาไม่เอาหรอ
สอง
เหนื่อยแล้วอ่ะ อะไร ไม่เห็นพูดเหมือนเมื่อกี้เลย แต่มันสูงอ่ะ <laughs> แต่เราดูเขาสไลเดอร์
ออฟไรเดอร์
เราดูเขาสไลเดอร์ นี้เราก็อยู่ชั้นสี่นะคะ ชั้นสี่ใช่ไหมไกด์ อ๋อ ถ้า ถ้ามีชูชีพอะเขาให้เล่นได้ แต่ว่าถ้าไม่มีชูชีพเขาจะไม่ให้สไลเดอร์ลงมา อันนี้ คนเยอะอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีก
ไรเดอร์
อ่า ไกด์อยากเล่นเหรอ ไกด์อยากเล่นใช่ไหม เดี๋ยวถามพ่อก่อน แอบเล่นได้ ไม่ได้ว่าอะไร เขาให้เล่น เรามีชูชีพ เรามีชูชีพเราเล่นได้ลูก ไปเดี๋ยวไปถามพ่อก่อนว่าเอาไง ชั้นห้า เด็กๆ กายท้อเหรอ ทำไมอะลูก เมื่อกี้บอกชั้นเจ็ด <laughs> โอ้ เหงื่อแตกอะวันเนี้ย ฮะ ไม่ไหว หันหน้ามาดูดิ หันห้าพอ อีกนิดเดียว สู้ๆ
เล่นนะชั้นสามไม่ใช่สอง
ดูตั้งแต่เดินผ่านมาจะเล่นชั้นไหน โอเค แต่เราไปถึงชั้นห้า ขึ้นมาแล้ว
เจ็ด
นักท่องเที่ยวเป็นไงบ้างคะ <laughs> อาการเป็นยังไง เหนื่อยแล้วกายบอก จะถึงแล้วอีกนิดเดียวได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ชั้นห้า สวยมากเลยทุกคน โอ้โห สวยจ้า ตอนนี้เราอยู่ชั้นห้า เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปอีก แต่ไม่รู้ว่า เด็กไหวแค่ชั้นไหนนะคะ ยิ่งเดินสูงเท่าไหร่ก็จะสวยนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ น้ำจะสวยมาก เราก็ ไม่รู้ว่าเด็กจะไหวหรือเปล่า ตอนนี้หน้าหน้างอไปแล้วนะคะ ชั้นนี้ก็สวยแล้วนะ โอ้ย เดินไม่รอเลย อันนี้ชั้นอะไรแล้วอ่ะ ชั้นห้า สรุปเราจะพอแค่นี้ใช่ไหม
อ้าวไม่รู้ไม่ไหวเด็กไม่ไหวแล้ว
โอเค การเล่นชั้นนี้ใช่ไหมโอเค ฮะ เล่นชั้นนี้แล้วก็ไปเล่นชั้นสอง อ่า โอเคปะ
ลงลงเลย
ไปลงเลย
ลงลงสิ
ไปลง เราจบที่ชั้นห้านะคะทุกคน เด็กๆเก่งมากเลย เดินมาถึงชั้นห้า อีกสองชั้นเราไปไม่ไหวใช่ไหมกาย เราจบแค่นี้เนาะ จบแค่นี้ ไป เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน เพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามคนเยอะอ่ะ ชั้นนี้ก็โอเค คนน้อย เดินดีๆนะ มีปะ ปลาอยู่ตรงไหน มีนั่นไง กายจะเอาปลาเยอะๆเหรอ
เดินมุมนู้นออกไปเดินข้ามนู้นลงนู้นลงนี่เลยไปถอดรองเท้าวาง
ถอดรองเท้าลูก
รองเท้าวางเนี่ยตรงหินเนี่ยวางรองเท้าเนี่ยวางตรงหินเลย
โอเค อะไรอ่ะ เขาต่อเท้าเหรอ เขาก็ตอบแบบนั้นแหละเขาไม่กัด
ไปเอาไปเลย นี่พี่พี่กลับมาเล่น
สวยมากเลยทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นห้านะคะทุกคน สวยป่ะ ขนาดยังไม่ถึงชั้นเจ็ดนะเนี่ย เด็กๆไม่ไหวแล้ว เราเลย เราเลยต้องจอดอยู่ชั้นนี้ใช่ไหมไกด์
อยากเล่นน้ำอ่ะ อยาก อยากเล่นน้ำแต่ไม่อยากมีพ่อ
ฮะ อยากเล่นน้ำแต่ไม่อยากเจอปลา มีปลาเต็มเลยค่ะทุกคน
อยากดูตัวใหญ่ตอบเลยไหมจ้ะ
ฮะ
อยากดูตัวใหญ่ตอบเลยไหมจ้ะ
ว้ายน้ำกระเด็น
นี่ตัวนี้
ตัวลื่นเหรอ
ตัวใหญ่ไม่ค่อยต่อย
เขากัดขา เขาตอดขาใหญ่เลยอะ ไหนไหน เขาตอดขา ปลาตอดขาใหญ่เลยค่ะ
แค่หันตะกจี้ที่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  ไม่ตาย
ได้ไหนไปเลย
ไปไป ไป
เดินมาตั้งไกลเล่นแค่นี้เหรอ ไปโดดไปหาพ่อเลย ไก่โดดไก่โดดแบบเมื่อกี้ อ้าวโดดเลย เร็วจะถ่ายรูปให้ เร็ว
สไลเดอร์ก่อน
เป็นไงสดชื่นไหม สดชื่นไหม ฮะ <laughs> หันหน้ามาสิ <laughs> เย็นมากเลยอ่ะน้ำเย็น สองคนนั้นเดินริ้วเลย สองคนนั้นเดินริ้วเลย ไม่ยอมไปชั้นเจ็ด เดินกลับไปแล้วค่ะ ยอมแพ้แค่ชั้นห้า มาถึงชั้นห้าอีกสองชั้นเอง อุ้ย เสียวลื่นมากเลยอ่ะ เดินดีๆนะ หวาดเสียว ถอดรองเท้าไหม มันจะลื่นเลย สกายสกายจะไปสไลเดอร์ชั้นสูงๆนู่น ดูซิว่าจะกล้าไหม ว่ายไปถึงฝั่งนู้นแล้ว ไกลๆไปชั้นไหนมามั่ง ไปชั้นห้าเลยเหรอเมื่อกี้เหรอ เนี่ยไม่ยอมไปถึงชั้นเจ็ดนู่นนะเห็นปะ สวยมาก ฮะ ใครนะ เบื่อไม่ลง <laughs> อ่านยังไง ภูผาเอราวัณชั้นเจ็ดโอ้โห ดงพฤกษาชั้นหกไปไม่ถึง เบื่อไม่ลงไปมาแล้วชั้นห้าชั้นสี่ก็ไปเล่นสไลเดอร์มาแล้วค่ะทุกคน ชั้นสามเมื่อกี้ที่เดินผ่านมา สรุป มาแวะที่ชั้นสอง เขาตั้งใจว่าจะเล่นชั้นสองค่ะ ชั้นชั้นนี้คนเยอะจะตาย เออ ตรงตรงนู้นสวยไฟอีก ทำไมถึงชอบชั้นนี้หรอ คนเยอะๆเลย
เล่นตรงไหน ไปเล่นตรงฟ้าไง จะเอาตรงไหน ไปเร็วเอาไปเดินไปเดินไปสิ
คืนชูชีพก่อนนะคะทุกคน ตอนมาเราต้องใส่ชูชีพขึ้นไปด้วยนะคะ พอดีสกายเตรียมมาเองนะคะ เลยไม่เสียนะคะ คนละยี่สิบบาท <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของเราไม่ใช่เหรอ อ๋อ พ่อจะถือให้ ถึงแล้ว กลับบ้านได้ กลับบ้านเลยนะ เราจะไปไหนกันต่อ เนี่ย บันไดลิง อุ้ย เขาเรียกกระไดลิงเหรอ อ๋อ กระไดลิง ไต่ขึ้นไปบนนู้น กระไดลิง ไปไหนกันต่อ กลับบ้านเลยดีฝ่า ไกลไกลกลับบ้านเลยนะ ไปไหนอะ
คืนหนึ่งก่อน
นอนที่ไหน
อืม
ที่ลานกลางเต็นท์เหรอ เบื่อแล้วอะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ ไป let's go ถ่ายไหม เหนื่อยแล้ว
K S I.